เช็กดวง 12 นักษัตร ปี 2569 ปีพุทธศักราช 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ถูกขนานนามว่าเป็นปีที่ร้อนแรงที่สุดในรอบ 60 ปี เพราะเป็นปีมะเมียธาตุไฟ หรือปีม้าลุยไฟ ที่พลังของดวงอาทิตย์และเปลวเพลิงมาบรรจบกัน คำทำนายจากผู้ที่สื่อสารกับยมทูต ได้ออกมาเตือนถึงเหตุการณ์ที่เรียกว่า เผาจริง ทั้งเรื่องภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนแผ่นดิน และมวลน้ำมหาศาล รวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจทำให้ค่าของเงินเหลือศูนย์ในชั่วพริบตา เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงการดูดวงทั่วไป แต่เป็นแผนที่ชีวิตที่ท่านต้องฟังให้จบ เพื่อหาทางรอดท่ามกลางทะเลเพลิงนี้ ผมอยากขอความกรุณาทุกท่าน ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและร่วมแสดงความคิดเห็นว่า ท่านเตรียมรับมือกับปีม้าไฟนี้อย่างไร ในช่องคอมเมนต์ และโปรดติดตามฟังบทวิเคราะห์ พร้อมความคิดเห็นส่วนตัวของกระผมที่ตอนจบของเรื่องด้วยนะครับ ตอนที่ 1 กาลเวลาที่หมุนเวียนไปตามจักรราศีของชาวตะวันออกนั้น มีความลึกลับซ่อนอยู่อย่างมหาศาล เมื่อเราก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2569 โลกใบนี้จะถูกปกคลุมด้วยพลังงานของสัตว์นักษัตรที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือหมา และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ม้าตัวนี้ไม่ได้วิ่งอยู่บนทุ่งหญ้าตามปกติ แต่มันคือม้าที่ควบตะบึงท่ามกลางเปลวไฟที่โชติช่วง ในตำนานโบราณกล่าวว่า ทุกๆ 60 ปี พลังของธาตุไฟหยางจะโคจรมาพบกับปีมะเมีย ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ปีม้าไฟ พลังนี้เปรียบเสมือนคมมีดที่แหลมคมและร้อนแรง ซึ่งอาจให้ทั้งโชคลาภอย่างรวดเร็ว หรือเผาผลาญทุกอย่างให้เป็นจุณได้เพียงแค่การกระพริบตา หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เมื่อหลายสิบปีก่อน ความเชื่อเรื่องปีม้าไฟเคยสร้างความหวั่นเกรงให้กับผู้คนอย่างมาก ถึงขั้นที่มีบางประเทศกังวลว่าเด็กที่เกิดในปีนี้ จะมีนิสัยดุดันและคุมไม่อยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พลังของปีม้าไฟคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ใครที่เตรียมตัวมาดีจะสามารถใช้ไฟนี้เป็นแสงสว่างนำทางไปสู่ความรุ่งโรจน์ แต่ใครที่ใช้ชีวิตด้วยความประมาท ไฟนี้ก็จะกลายเป็นไฟที่แผดเผาชีวิตให้วอดวาย ปีนี้ถูกเปรียบเทียบว่าเป็นสภาวะ เผาจริง
หลังจากที่เราได้เผชิญกับการเผาหลอกมาในช่วงปีที่ผ่านๆมา กระแสของโลกจะขับเคลื่อนไปด้วยความเร็วที่ยากจะตั้งตัว ความร้อนจากดวงอาทิตย์และธาตุไฟจะทำให้ผู้คนมีจิตใจที่ว้าวุ่น ใจร้อน และอยากจะเอาชนะกันมากขึ้น บรรยากาศรอบตัวจะเต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขันที่ดุเดือด สิ่งที่เคยคิดว่ามั่นคงอาจจะไม่มั่นคงอีกต่อไป พลังของม้าคือการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ม้าไฟตัวนี้มีความพยศอยู่ในตัวสูงมาก หากเราไม่มีสติในการกุมบังเหียน เราอาจจะถูกม้าตัวนี้สะบัดจนตกลงมาเจ็บหนักได้ พลังของธาตุไฟในปีนี้ยังสื่อถึงชื่อเสียงและการเปิดเผยความจริง ความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานปี จะถูกแสงไฟส่องสว่างจนทุกคนเห็นกันหมด วงการบันเทิงและผู้ที่มีชื่อเสียงจะเผชิญกับข่าวคราวที่สั่นสะเทือนวงการอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับระดับบุคคล แต่จะเกิดขึ้นกับดวงเมืองและดวงโลกด้วย พลังงานของเปลวอาทิตย์จะส่งผลกระทบต่อทุกย่างก้าวของมนุษย์ในปีนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนที่ 2 สัญญาณเตือนภัยที่ส่งตรงมาจากคำบอกเล่าของผู้ที่สื่อสารกับจิตวิญญาณแห่งโลกความตายนั้น มีความน่าสะพรึงกลัวไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องของภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในปีม้าไฟนี้ คำทำนายระบุว่า แผ่นดินจะมีการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่เกิดจากรอยเลื่อนใต้น้ำ ซึ่งอาจนำไปสู่มวลน้ำยักษ์ที่ถาโถมเข้าหาฝั่งอย่างไร้ความปราณี ช่วงเวลาที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือช่วงกลางปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคม สัญญาณเตือนนี้เน้นย้ำไปยังพื้นที่ที่มีชื่อจังหวัดขึ้นต้นด้วยตัวอักษรกอไก่ ซึ่งอาจหมายถึงความเสี่ยงที่มากกว่าพื้นที่อื่น ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในปีนี้จะไม่ใช่เรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ตามลักษณะของม้าที่วิ่งเร็วและไฟที่ลามไว แผ่นดินไหวอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวคนไทยอีกต่อไป ความแปรปรวนของธรรมชาติจะทำให้หน้าดินเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง นอกเหนือจากภัยเรื่องน้ำและแผ่นดินที่น่าเป็นห่วงแล้ว ภัยที่เกิดจากไฟโดยตรงก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างหนัก ทั้งไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ อัคคีภัยในเมืองใหญ่
หรือแม้แต่ระเบิดที่เกิดจากของเก่าและถังแก๊สที่เสื่อมสภาพ ระบบการขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะรถเมล์ที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ อาจเกิดเหตุการณ์ล้อระเบิด หรือไฟลุกไหม้ได้ง่ายขึ้น จากสภาพอากาศที่ร้อนระอุเกินขีดจำกัด แม้แต่เทคโนโลยีล้ำสมัย อย่างรถไฟฟ้า หรือระบบคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ก็อาจรวนได้จากพลังงานความร้อนที่สูงเกินไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่บอกมาเพื่อให้ทุกคนหวาดกลัวจนใช้ชีวิตไม่ได้ แต่เป็นการเตือนเพื่อให้เราเตรียมพร้อม มีแผนสำรอง และไม่ประมาทในการใช้ชีวิต หากเราอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ก็ควรตรวจสอบโครงสร้างที่อยู่อาศัย และจัดเตรียมของจำเป็นไว้ให้พร้อม การทำบุญสุนทานในปีนี้ แนะนำให้เน้นการทำบุญเกี่ยวกับยา การรักษาโรค หรือการบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ เพื่อเป็นการแก้เคล็ด และสร้างเกราะป้องกันภัยให้กับตัวเองและครอบครัว พลังแห่งจิตศรัทธาและการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมจากหนักให้เป็นเบาได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบไหว้เพื่อขอพรให้แคล้วคลาดจากภัยธรรมชาติ คือพระแม่ธรณี และสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์น้ำที่มีพลังอย่างจระเข้ เพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษาผืนดินและผืนน้ำรอบตัวเราให้สงบสุข ตอนที่ 3 ในมิติของเศรษฐกิจและการทำมาหากิน ปีม้าไฟ 2569 ถูกพยากรณ์ว่าจะเป็นปีที่พายุเศรษฐกิจพัดถล่มอย่างรุนแรงที่สุด หรือที่เรียกว่าพายุที่สมบูรณ์แบบ เงินทองที่เคยมีค่าอาจจะกลายเป็นเพียงกระดาษหรือตัวเลขที่ไร้ความหมาย หากเราไม่รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก หนี้สินในครัวเรือนจะยังคงเป็นภาระที่หนักอึ้ง การทำมาค้าขายจะฝืดเคือง เพราะผู้คนไม่มีกำลังซื้อ สิ่งของจากต่างแดนจะทะลักเข้ามา จนพ่อค้าแม่ค้าในบ้านเราอยู่ลำบาก ธุรกิจแบบเดิมๆที่ไม่ยอมปรับตัว จะถูกเผาผลาญหายไปในพริบตา ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดอย่างปัญญาประดิษฐ์ และหุ่นยนต์ที่จะเข้ามาแย่งงานมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ คำเตือนสำคัญสำหรับการลงทุนในปีนี้คือ ห้ามเล่นหุ้นหรือลงทุนผ่านตัวกลางที่ไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด เพราะมีเกณฑ์จะถูกหลอกลวงจนหมดเนื้อหมดตัวได้ง่าย ๆ การใช้เงินต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังสูงสุด อย่าสร้างหนี้ใหม่โดยไม่จำเป็น
เพราะดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ จะเพิ่มสูงขึ้นจนเราตั้งตัวไม่ติด อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางวิกฤตที่ร้อนแรงนี้ ก็ยังมีโอกาสสำหรับผู้ที่ไวต่อสถานการณ์ ประเทศไทยมีเกณฑ์ที่จะกลายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของโลก หากเราสามารถใช้ปัญญาในการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ได้ เราจะรอดพ้นจากความอดอยากได้ แต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากและการทำงานหนักเป็นทวีคูณ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ การดูแลผู้สูงอายุ หรือธุรกิจออนไลน์ที่เข้าถึงผู้คนได้รวดเร็ว จะยังพอไปได้สวย แต่ต้องเน้นความซื่อสัตย์และการบริการที่เป็นเลิศ การเงินในปีนี้จะมาเร็วและไปเร็วเหมือนม้าวิ่ง ใครที่หาเงินได้ต้องรีบเก็บออม และอย่าเอาไปอวดอ้าง เพราะจะดึงดูดศัตรูหรือผู้ที่คิดจะมาเบียดเบียนให้เข้ามาหาเราได้ง่าย ทางรอดที่แท้จริง คือการยึดหลักความประหยัดและใช้ชีวิตแบบพอเพียง การมีสติในการใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์คือคาถาป้องกันความจนที่ดีที่สุดในปีม้าไฟนี้
ตอนที่ 4 ดวงชะตาของคนทั้ง 12 นักษัตรในปีนี้ จะมีความแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงตามแรงปะทะของธาตุไฟ กลุ่มที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือผู้ที่เกิดปีชวด เพราะถือว่าเป็นการปะทะโดยตรง 100% สิ่งที่ต้องระวังคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน การเดินทางทางน้ำ หรือการถูกคนใกล้ตัวหยิบฉวยทรัพย์สินไป พยายามอย่าขี้น้อยใจในเรื่องงาน แม้จะลำบากแต่ถ้าฝืนใจสู้ก็จะอยู่รอด อีกกลุ่มคือผู้ที่เกิดปีมะเมีย ซึ่งเป็นปีของตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่าไฟในตัวจะร้อนแรงเกินไปจนกดดันตัวเอง อารมณ์จะแปรปรวนง่ายและใจร้อนจนตัดสินใจผิดพลาด ต้องมีสติให้มากที่สุด ส่วนผู้ที่เกิดปีระขาและปีเถาะก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากความไม่ลงรอย และการสื่อสารที่ผิดพลาดกับคนรอบข้าง อาจมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ หรือเรื่องงานจนทำให้ปวดหัว ในขณะที่กลุ่มที่ดวงจะรุ่งโรจน์ที่สุดคือผู้ที่เกิดปีฉลู ปีนี้ถือเป็นปีทองของวัวอย่างแท้จริง เงินทองจะไหลมาเทมา งานจะปัง และมีโชคใหญ่เข้ามาหาโดยไม่ตั้งใจ ผู้ที่เกิดปีขานหรือปีเสือก็มีความโชคดีไม่แพ้กัน เพราะเป็นปีที่มาและเสือส่งเสริมกัน
จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน สำหรับคนเกิดปีมะโรง ความรักจะโดดเด่นมาก มีเกณฑ์จะได้สละโสดหรือขยายครอบครัว ส่วนคนเกิดปีจอ ความมั่นคงในชีวิตจะเพิ่มมากขึ้น และได้รับผลประโยชน์จากม้าอย่างเต็มที่ คนเกิดปีมะแมก็ถือว่าเป็นคู่มิตรที่ดีกับม้า จะมีโชคทางการเงิน หรือมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าท่านจะเกิดในปีนักษัตรที่รุ่งหรือร่วง สิ่งสำคัญคือการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คนที่ดวงดีหากประมาทก็อาจเสียทรัพย์ได้ ส่วนคนที่ดวงตกหากมีสติและหมั่นทำบุญแก้เคล็ดตามคำแนะนำ เช่นการไหว้เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา หรือการบริจาคเลือดเพื่อสะเดาะเคราะห์ภัย ก็จะสามารถผ่านพ้นปีนี้ไปได้อย่างราบรื่น พลังของดวงดาวเป็นเพียงเข็มทิศ แต่การกระทำของเราคือหางเสือที่จะนำพานาวาชีวิตลำนี้ไปสู่ฝั่งฝัน ตอนที่ 5 การปฏิบัติตนและการเสริมสิริมงคลตามวันเกิด เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับปีม้าไฟนี้ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ โชคลาภจะมาจากการเจรจาในที่ทำงาน แต่ต้องระวังการเดินทางทางน้ำและห้ามกินอาหารในงานศพเด็ดขาด คนเกิดวันอังคาร การเงินจะมาจากแดนไกล แต่ให้ระวังการไปในที่อโคจรและอุบัติเหตุที่เท้า คนเกิดวันพุธกลางวัน ระวังการใช้รถขนาดใหญ่ และห้ามทำสีผมโทนร้อนแรง ส่วนคนวันพุธกลางคืน ระวังเรื่องมือที่สามในความสัมพันธ์ และอุบัติเหตุจากของมีคม แนะนำให้ใส่บาตรด้วยข้าวและน้ำบ่อยๆ คนเกิดวันพฤหัสบดี โชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีสีทอง แต่ให้ระวังเรื่องสายตาและความดันเลือด
คนเกิดวันศุกร์งานที่ทำกับชาวต่างชาติจะรุ่งมาก แต่อย่าท้อแท้หรือน้อยใจตัวเอง ให้หาเครื่องประดับสีเงินหรือทองมาใส่เพื่อกระตุ้นพลังชีวิต คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยไปในทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนเครื่องนอนใหม่จะช่วยเรียกโชคลาภ แต่ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง และคำพูดที่อาจทำให้คนทะเลาะกัน สุดท้าย คนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องดีๆ จะมาจากสถานที่ที่มีน้ำและภูเขา ให้เชื่อสัมผัสที่หกของตัวเองให้มาก และอย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาด สีมงคลที่ควรเลือกใช้ในปีนี้คือสีแดงเพื่อเสริมบารมี สีเหลืองเพื่อเสริมเสน่ห์
และสีเขียวเพื่อเพิ่มสมาธิในการทำงาน ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีดำและสีน้ำเงินในบางโอกาส เลขมงคลที่ทรงพลังที่สุดคือเลข 9 ซึ่งเป็นเลขแห่งชื่อเสียง เลข 5 ที่ช่วยประคองสติ และเลข 1 ที่หมายถึงการเป็นผู้นำ การจัดบ้านก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทิศเหนือคือทิศแห่งโชคลาภในปีนี้ ควรดูแลให้สะอาดและสว่างเสมอ หากวางน้ำพุเล็กๆ ไว้ในทิศนี้จะช่วยดึงดูดทรัพย์ได้ดีมาก ส่วนทิศใต้ถือเป็นทิศที่ต้องระวัง ห้ามมีการขุดเจาะหรือต่อเติมบ้านในทิศนี้โดยเด็ดขาด เพราะจะไปกระตุ้นพลังงานร้ายให้เข้าสู่บ้าน การทำบุญสม่ำเสมอด้วยการปล่อยปลา หรือการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จะช่วยเสริมเกราะป้องกันภัยพิบัติได้เป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านยึดมั่นในความดี และมีสติในทุกขณะจิต เพื่อให้ปี 2569 เป็นปีที่ท่านจะควบม้าไฟตัวนี้ไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำคลิปนี้ต่อเรื่องนี้ กระผมขอแสดงความคิดเห็นด้วยวิจารณญาณส่วนตัวต่อเรื่องนี้ดังนี้ สำหรับเรื่องราวของปีม้าไฟพุทธศักราช 2569 นี้ กระผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกและสังคมมนุษย์กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอย่างยิ่งยวด พลังของธาตุไฟและนักษัตรม้าที่สอดคล้องกับคำพยากรณ์นั้น หากเราพิจารณาด้วยหลักความเป็นจริงควบคู่ไปกับความเชื่อ เราจะเห็นได้ว่าโลกกำลังร้อนระอุขึ้นจริงในทุกมิติ ทั้งสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักจนอาจนำไปสู่ภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ตามที่ผู้สื่อสารกับยมทูตได้ออกมาเตือน และสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยความรวดเร็วจากเครื่องมือสื่อสารและปัญญาประดิษฐ์ กระผมคิดว่าคำว่าเผาจริง ไม่ได้เป็นเพียงคำขู่ให้กลัว แต่มันคือการคัดกรองคนที่พร้อมจะปรับตัวออกจากคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ความเชื่อเรื่องดวงชะตาและนักษัตรนั้น กระผมมองว่าเป็นเสมือนกุศโลบายที่เตือนให้เรากลับมามีสติและสำรวจตัวเอง หากดวงบอกว่าต้องระวังอุบัติเหตุ เราก็จะขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น หากดวงบอกว่าการเงินจะติดขัด เราก็จะเริ่มประหยัดและวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องดีในการใช้ชีวิตทั้งสิ้น
ในส่วนของภัยพิบัติที่กล่าวถึงจังหวัดที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษรกอไก่ แม้จะเป็นเรื่องที่ฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่ในแง่ของธรณีวิทยาก็มีรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นจริง การเตรียมตัวรับมือจึงเป็นเรื่องที่มีเหตุผลรองรับเสมอ
กระผมเชื่อมั่นว่า พลังงานที่ร้ายแรงที่สุดจะพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งสติและคุณธรรม ความร้อนของไฟไม่สามารถเผาผลาญใจที่สงบนิ่ง และชุจักการปล่อยวางได้ การทำอุและเสริมสิริมงคลที่แนะนำมานั้น หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่การสร้างความสบายใจและความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค กระผมอยากให้ทุกท่านรับฟังคำทำนายเหล่านี้ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ตื่นตระหนกจนเกินเหตุ แต่ก็ไม่ประมาทจนมองข้ามสัญญาณเตือนใด ๆ สุดท้ายแล้วชีวิตของเราจะดีหรือร้ายนั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการลงมือทำของเราเองในวันนี้เป็นหลัก กระผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านปีม้าไฟนี้ไปลายอย่างมั่นคงและสง่างามครับ